สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ หน่วยชุมชนของเรา วันนี้วันพุธนะคะ เราเรียนผ่านมาแล้ว2วันนะคะ เมื่อวันจันทร์เราเรียนเรื่องอะไรจำได้ไหมคะ วันจันทร์วันที่1ใช่ไหมคะ วันแรกเราเรียนเรื่องโรงเรียน โรงเรียนเป็นสถานที่ให้การศึกษาให้ความรู้แก่เราใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องมาโรงเรียน วันที่2เราเรียนเกี่ยวกับชุมชนเกี่ยวกับตลาดใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เองวันอังคารใช่ไหมคะ ตลาดเป็นสถานที่ขายสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆ เครื่องเขียนใช่ไหมคะ เราก็มาซื้อของที่ตลาดกัน วันที่3วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับวัด เรามาดูซิว่าวัดที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเรานะคะ ชื่อวัดอะไรคะ วัดที่อยู่ในโรงเรียนของเราชุมชนนี้นะคะ วัด ชื่อว่าวัดพระมารดานิจานุเคราะห์เป็นวัดของศาสนาคริสต์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในโรงเรียนมารีพิทักษ์อยู่ติดกับโรงเรียนมารีพิทักษ์ข้างในนะคะ เราจะไปเข้าร่วมพิธีกรรมนะคะ เป็นวันที่เราเปิดวันโรงเรียนวันแรกใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าไปอยู่ในวัด มาดูที่ว่าวัดที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเรานะคะ มีหลายวัดด้วยนะคะ อันนี้เป็นวัดพุทธนะคะ วัดที่เด็กๆนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะ เวลาไปวัดนะคะ วัดเป็นสถานที่ ที่เด็กๆที่จะต้องไปปฏิบัติธรรมนะคะ พ่อแม่ก็จะพาเด็กๆไปปฏิบัติธรรม ไปนั่งสมาธิ เป็นสถานที่นะไปนั่งแล้วจิตใจสงบใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆไปวัด เด็กๆไปวิ่งเล่นได้ไหม ไม่ได้นะคะ จะทำให้คนที่พอไปวัดน่ะ จิตใจไม่สงบวอกแวกหันมามองว่าอุ๊ยเด็กๆเข้ามาเล่นในวัดได้ยังไงนะคะ เวลาที่เด็กๆไปวัดนะคะ เด็กๆก็ต้องสำรวม รู้จักว่าเวลาไหนเล่น เวลาไหนไม่ควรเล่นนะคะ เวลาไปนั่งสมาธิในวัดนะคะ เด็กก็ต้องนั่งอย่างสำรวมนะคะ นั่งนิ่งๆนะคะ ไม่หันซ้ายหันขวานะคะ ฟังว่าพระจะเทศอะไรให้เราฟังนะคะ นั่งสงบจิตใจนะคะ ต่อไปเจอไปวัดใช่ไหมคะ เด็กๆไปเจอพระ เด็กๆก็ต้องนั่งลงรู้จักสวัสดีนะคะ ไหว้พระ ไปยังไงคะ เวลาแต่งตัว เวลาเราแต่งตัวไปวัด เราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ใส่เสื้อแขนกุดแบบนี้ไม่น่ารักนะคะ เด็กๆแต่งตัวไปวัดต้องแต่งให้เรียบร้อย ใส่เสื้อขาวยิ่งดีนะคะ ให้แต่งตัวให้ถูกกาลเทศะเห็นไหม เวลาไปใกล้ๆพ่อแม่ใช่ไหมคะ พ่อแม่ก็จะจูงเราไปด้วย ไปวัดเราก็ต้องรู้จักกาลเทศะในการแต่งตัวนะคะ เวลาไปวัดเราต้องนำอะไรไปด้วยคะเด็กๆเราจะต้องนำสิ่งของไปไหว้พระเห็นไหมคะนี่ ถืออาหารไปด้วยนะคะเครื่องปิ่นโตในปิ่นโตก็จะมีอาหารต่างๆไปให้กับพระนะคะใน เห็นไหมเด็กๆเขาถือของไปถวายพระไม่ใช่ว่าไปแต่ตัวนะคะถ้าเราไปแต่ตัวพระจะได้ทานอะไร เราก็ต้องรู้จักแบ่งปันนะคะนำอาหารไปให้กับพระด้วยเห็นไหมคะน้องๆเอาของไป ถวายไปถวายพระใช่ไหมคะ เวลาเราเอาของไปถวายนะคะพระก็จะถ้าเป็นผู้หญิงถวายใช่ไหมคะพระก็จะเอาผ้ารองก่อนใช่ไหมคะเห็นไหมน้องๆเวลาไปวัดนะคะต้องสำรวมด้วยนะคะถือของไปถวายนะคะ พระจะได้มีอาหารฉันใช่ไหมคะ ต่อไป ก็จะมีการเวียนเทียนด้วยใช่ไหมคะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาใช่ไหมคะหรือว่าตอนเย็นบางวัดก็จะมีตอนเวียนเทียนด้วยใช่ไหมคะเวียนเทียน3รอบรอบวัดใช่ไหมคะ เห็นไหมเด็กๆเวลาว่างๆก็ไปวัดนะคะไม่ใช่ไปเฉพาะวันอะไรวันพระเท่านั้นเด็กๆต้องหาเวลาว่างไปไหว้พระด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปเฉพาะวันพระ วันไหนๆเราก็ไปวัดได้นะคะเวลาไปวัดเราก็ต้องถูธูปถูเทียนไปไหว้พระด้วยอย่าลืมที่สำคัญนะคะเด็กๆจะต้องถืออะไรไปคะ ถือสิ่งของไปให้พระได้ทานด้วยได้ฉันด้วยใช่ไหมคะถ้าเราไม่เอาของไปให้พระแล้วพระท่านจะฉันอะไรล่ะคะเด็กๆก็ต้องมีอาหารไปถวายพระด้วยนะคะอย่าลืมนะคะที่สำคัญถือของไปไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งผลไม้ต่างๆนะคะเด็กๆว่างๆเด็กๆก็ชวนไปนะคะหรือไม่ก็เด็กๆก็ไปนั่งสมาธิก็ได้นะคะเห็นไหมเวลาเข้าวัดใช่ไหมคะก็ไปนั่งสมาธิใช่ไหมคะ เพื่อจิตใจจะได้สงบใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆได้นั่งสมาธิบ่อยๆเวลาเรียนหนังสือใช่ไหมคะเด็กๆก็มีสมาธินะคะเด็กๆชวนพ่อแม่ไปวัดด้วยนะคะคุณแม่ขาวันนี้หนูอยากไปวัดนะคะ ก็สามารถชวนไปคุณพ่อคุณแม่ไปวัดได้นะคะและอย่าลืมที่สำคัญเวลาไปวัดเจอพระสงฆ์นะคะอย่าลืมกราบไหว้ถือธูปเทียนดอกไม้ไปด้วยนะคะเวลาไปวัดนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมปิ่นโตถืออาหารใส่ข้าวของอาหารไปไหว้พระไปถวายพระถือผลไม้กระเช้านะคะไปไหว้พระด้วยนะคะเพื่อพระท่านจะได้มีอาหารฉันนะคะ พระวาจาวันนี้นะคะ พระวาจาวันนี้นะคะก็ยังมี เกี่ยวกับเรื่องความเมตตานะคะเห็นไหมเด็กๆมีความเมตตามีความรักต่อพระเวลามาวัดก็ถือของมาถวายพระด้วยใช่ไหมคะ แบ่งปันนะคะข้อ13การงานเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบทริปการเข้าวัดนะคะชุมชนนะคะการเข้าวัดใกล้วัดอยู่ใกล้วัดไหนเด็กๆไปเข้าวัดตรงนั้นเลยนะคะอย่าไปเฉพาะวันพระนะคะมีเวลาว่างเด็กๆสามารถไปเข้าวัดได้เลยนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเข้าวัดนะคะ วันนี้คุณครูนกยูงขอจบคลิปการสอนชุมชนเกี่ยวกับการเรื่องวัดนะคะเพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย